กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง อย่ายอมแพ้ต่อความยากลำบาก หมั่นเพียรภาครักษาใจใฝ่กุศล ระลึกรู้ดูจิตคิดแยบยล หวังหลุดพ้นให้เข้าถึงซึ่งหลักธรรม ธรรมชาติเกิดดับนั้นมีอยู่ คิดควรคู่สร้างความดีนี้ตอกย้ำ รู้กายใจของตนทุกคืนค่ำ มุ่งกระทำย้ำสอนตนให้พ้นภัย